ในกรณีของน้องวิเนี่ยค่ะน้องมีอาการไข้ครั่นเนื้อครั่นตัวแล้วน้องเข้าใจผิดว่าน้องอ่ะอาจจะเป็นประจำเดือนหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะถ้าในกรณีอย่างนี้เริ่มครั่นเนื้อครั่นตัวถ้าถ้ารู้ตัวเร็วไปโรงพยาบาลได้เร็วเรื่องจะเป็นอีกเรื่องไหมคะหมอ
อ่าคือก็พูดพูดยากครับคือไข้เลือดออกเนี่ยอาการมันค่อนข้างจะบอกยากครับ
ค่ะ อืม
มีตั้งแต่เป็นเยอะถึงเป็นน้อยครับแต่ว่าอาการที่เราสามารถสังเกตอาการได้เนี่ยครับก็คือว่าถ้าเกิดว่ามีไข้ร่วมกับมีอาการที่ชวนให้สงสัยว่าเป็นไข้เลือดออกรุนแรงหรือว่ามีภาวะแทรกซ้อนจากไข้เลือดออกก็จะประกอบด้วย มีเลือดออกผิดปกติไม่ว่าจะทางไหนก็ตามครับ หรือว่ามีการปวดท้องมากจุกแน่นท้องหรือว่าแบบมือเย็นเท้าเย็นหายใจรู้สึกหอบเหนื่อยหรือว่าแบบรู้สึกหน้ามืดเป็นลมได้ง่ายถ้าอย่างนี้ครับอาจจะเป็นอาการเริ่มต้นของว่าเป็นไข้เลือดออกรุนแรงครับ
ค่ะ
อ่าขอขออนุญาตครับขออนุญาตครับอาจารย์ครับเอ่อก่อนก่อนที่เราจะก่อนที่จะถึงขั้นช็อกนะครับ
ค่ะค่ะพี่กุ้ง
คุณหมอครับ เรามีวิธีที่เราจะช่วยให้ให้ ให้ไม่ช็อกได้ไหมครับ
อืม
ครับก็คือถ้าเกิดว่า มีอาการทาง เริ่มมีไข้นะครับทางการแพทย์ก็จะแนะนำว่าโอเคก็ลองช่วงวันสองวันแรกเนี่ยอาจจะลองกินยาพาราก่อน แล้วก็นอนพักสังเกตอาการดูที่บ้านได้ครับ แต่ก็ถ้าเกิดว่ามีอาการอย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นอาการที่สงสัยว่าเป็นไข้เลือดออกชนิดรุนแรงเนี่ยครับ ก็ แนะนำให้รีบไปพบแพทย์ครับเพื่อตรวจเพิ่มเติมว่าเป็นไข้เลือดออกไหมหรือว่าเป็นโรคอะไรอย่างอื่นหรือว่ามีภาวะแทรกซ้อน
ค่ะ
ของไข้เลือดออกหรือเปล่าเนี่ยครับ
คุณหมอคะอย่างนี้วัคซีนไข้เลือดออกก็ถ้าฉีดก็คือน่าจะป้องกันได้ถูกไหมคะ
ครับวัคซีนไข้เลือดออกเนี่ย ตอนนี้มีอยู่สองชนิดครับ
ค่ะ
ก็ ทั้งสองตัวเนี่ยมีการศึกษาวิจัยแล้วแล้วก็บอกว่ามี ความสามารถในการป้องกันในการติดเชื้อไข้เลือดออกได้ประมาณ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามารถป้องกันการติดเชื้อแล้วก็เกิดอาการรุนแรงได้ กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะเอาวันนี้
แต่แต่ว่าไม่ได้ป้องกันได้ถึงสี่สายพันธุ์อย่างที่คุณหมอบอกถูกไหมครับ
ก็คือป้องกันได้ทั้งสี่สายพันธุ์แต่ว่าแต่ละสายพันธุ์เนี่ยอาจจะมีความสามารถในการป้องกันไม่เท่ากันครับ แต่ว่าทุกตัวเนี่ยสามารถป้องกันการ
ค่ะ
เกิดไข้เลือดออกที่ มีความรุนแรงได้ครับ
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง